เป็นยี่ห้อ Leica ครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ชื่อของเขาเราเรียกว่าเป็น Disto ครับ เครื่องวัดระยะทางด้วย lazer เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Disto นะครับ รุ่นมันก็จะมีรุ่นหลายรุ่นนะครับ อย่างที่เรามีจำหน่ายอยู่ก็จะมีรุ่น D8 D510 แล้วก็ D2 นะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยมีข้อแตกต่าง กันเพียงไม่เยอะนะครับ มันจะเป็น งาน สำหรับงานภายนอก กับงานภายใน ภายนอกก็คือหมายถึงที่อยู่ในที่โล่งแจ้ง นะครับ ในที่โล่งแจ้ง ภายในก็คือในที่ร่ม นะหรือในพื้นที่ที่มี แสงน้อยเราเรียกว่าภายนอกและภายในนะครับ แยกออกเป็นสองประเภทนะครับ เครื่องวัดระยะทางเนี่ยมัน วิธีการทำงานวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียว เพื่อสั่งให้มันวัดระยะทางอย่างเดียว นะครับเอาถ้าเราติดตั้งแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันจะใช้ 2A 2 ก้อน นะครับ ใช้ 2A 2 ก้อน แล้วก็พอกดเปิดเครื่องเนี่ยก็เปิดปุ่มแดง พอเปิดปุ่มแดงเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมี laser pointer ที่เป็นสีแดงขึ้นให้ นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มสีแดง distance อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะทำการวัดระยะทางให้เรา นะครับ อันที่สองที่มันแตกต่างระหว่าง งานภายนอกกับงานภายในนะครับ ถ้างานภายนอก มันจะมีระบบกล้องดิจิตอล นะฮะสามารถซูมได้4เท่า ไว้ที่เราเล็งเป้าหมายในระยะไกลๆ นะครับ มันจะมีเป็นกล้องมาให้เลย แล้วก็มีตัว เป็นคอสหรือกากบาทเนี่ยอยู่ตรงกลางจอนะครับ เราก็สามารถที่จะเล็งไปยังตำแหน่งที่ต้องการวัดได้นะครับ ถ้าในกรณีที่อยู่ภายนอก ไอ laser pointer ที่เราเห็นอยู่ในภายในเนี่ย พอออกไปด้านนอกเนี่ย เราจะไม่เห็น เราจำเป็นจะต้องใช้กล้องนะครับ ที่อยู่ในแต่ละรุ่นนะครับ ใช้ซูม4เท่า ในการกำหนดเป้าหมาย นะนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง indoor กับ outdoor นะครับ ที่ทั้งสองรุ่นที่ส่งเข้าไปให้ที่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะทั้ง D8 แล้วก็ D510 มีเป็นระบบวัดแบบ ภายนอก นะครับ วัดได้ระยะทาง 200 เมตรครับ ผิดพลาดบวกลบ1มิลลิเมตรเท่านั้นเอง นะครับผิดพลาดน้อยมากยี่ห้อไลกาเป็นยี่ห้อที่ผิดพลาดน้อยมากเลยเป็นเทคโนโลยี เจ้าแรกเลยที่ผลิตเครื่องวัดระยะทางขึ้นมานะครับแต่ราคามันก็จะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ นะครับเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ ครับทีนี้มีระบบกล้องขึ้นมาให้นะครับ ตัวอย่างนะครับเวลาทำงานไอ้ outdoor นะครับเราก็สามารถใช้เป็นแบบมือถือ หรือว่าใช้ติดกับขาตั้งก็ได้ นะครับเป็นขาตั้งของพวกกล้องถ่ายรูปทั่วไปครับ นะครับแล้วก็เอาตัวเครื่องเนี่ยไปสามารถที่ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี รูน็อตให้ขันเข้าไปนะครับเราก็ทำการวัดเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาจะวัดความกว้าง ของตัวอาคารเขาก็ใช้เครื่องนี้วัดเลยโดยไม่ต้องขึ้นไปวัดนะครับตัวอย่างตัวที่สองคือตัวคนที่อยู่ กลางทุ่งนาเขาก็จะวัดพวกสายไฟฟ้าสายไฟแรงสูงเขาก็ใช้เครื่องนี้แหละวัด ประโยชน์ที่เราใช้เครื่องนี้ นะครับ มีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือเอกชนก็ใช้ในส่วนเครื่องมือตัวนี้ ภาครัฐทำอะไรครับ หน่วยงานอบตอบจ นะครับเขาเอาไว้ทำอะไรครับเขาไว้คำนวณภาษีป้ายครับ เขาเอาเครื่องมือตัวนี้ไปเก็บ ขนาดของป้ายความสูงของป้ายแล้วเอามาคำนวณคิดเป็นภาษี นะครับสมัยก่อนเนี่ยใช้เทคโนโลยีของกล้อง Total Station ซึ่งบางท่านก็ไม่เป็น นะครับต้องใช้เวลาในการตั้งกล้องอะไรเสียเวลานะครับตัวนี้เราใช้เครื่องมือนี้ในการทำงาน รวดเร็วขึ้น นะครับ สำหรับงานวิศวกรนะครับบางทีเราวัดจำนวนระยะ3เมตร5เมตร มันต้องใช้2คนจับแล้ว นะครับตัวนี้ไม่ต้องครับใช้คนเดียวแล้วยิงแล้ววัดระยะทางได้เลยนะครับ ขออนุญาตบรรยายประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้มันก็จะให้มีหน้าจอนะครับเป็น 2.4 นิ้วนะครับ ข้อมูลที่เราจะได้นะครับเราจะได้ทั้ง3ค่าทั้ง3ระยะเลยนะครับระยะ slope ระยะความสูงต่างนะแล้วก็ระยะทางราบเราได้ทั้ง3ค่าเลยนะครับจะแสดงบนที่หน้าจอให้เราเลยนะครับก็มีอย่างว่านะครับก็มีระบบ กล้องดิจิตอลนะครับซูม4เท่าให้เราเห็นภาพระยะไกลได้ชัดขึ้นนะครับ มีบลูทูธสำหรับส่งข้อมูลไปยัง เครื่องควบคุมได้นะครับใช้บลูทูธในการส่งข้อมูลได้ มีระบบ tilt sensor นะครับวัดมุมได้360องศาเลยนะครับ ในแนวดิ่งนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเขาจะวัด ผนังเอียงตรงนี้นะครับว่าได้เท่าไหร่ ในปุ่มควบคุมการทำงานก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกหลายฟังก์ชันนะครับ มันจะได้ระยะทางแล้วก็มุมมานะครับ มันจะได้คำตอบว่าตัวนี้ได้8เมตร14เซน9มิลครับ อันนี้ตัวอย่างการวัดความสูงของต้นไม้นะครับ เขายิงไปที่โคนต้นก่อนนะครับ แล้วทำการกระดกเครื่องมือไปนะครับ มันก็จะได้ค่าระยะออกมา ตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้หา cross section นะครับ อันนี้คำนวณพื้นที่ ก็ อันนี้หาระยะช่วงชั้น เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ พอเรากดวัดตัวไหนแล้วกดส่งมันก็จะวิ่งเข้าคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลไปใช้กับโปรแกรมออกแบบได้ครับ
เราเต้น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 ส่งข้อความได้เลย
Even control the cursor movement on your PC with the Leica Disto. Leica Disto D8, the versatile one for in and outdoors.
ไอตัวนี้เป็นรุ่น D8 นะครับ จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปของ Leica นะครับ ต่อมาเป็นตัว 510 นะครับ ขออนุญาตเปิดเป็นวิดีโอให้นิดนึงครับ ก็จะคล้ายๆกัน ฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ 15 เมตร 29 เซน 2 มิล อันนี้วัดขอบหน้าต่างนะครับ แต่ว่าเขาใช้วิธีกล้องใช้กล้อง เราก็จะได้ค่าระยะทางมา อันนี้ก็จะเหมือนกันกับของ D8 นะครับทำโปรไฟล์
นี่ต้องมีขาตั้งกล้องครับ จะได้ติดที่
ก็จะเอาข้อมูลที่ได้ก็ไปคำนวณ
ต้องหลังมีขาตั้งกล้อง
อันนี้ก็ D5 กับ D8 นะครับสำหรับเหมาะสำหรับงาน ภายนอก แต่ถามว่าเอาไปทำงานภายในได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกัน แต่ว่า เราจะครอบคลุมทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ อ่ะมาดูว่า มันวัดอะไรได้บ้างนะครับ สมมุติว่าเป็นบ้าน หลังหนึ่งนะครับ วัดอะไรนะครับ หาค่า slope นะครับ วัดหาค่า slope ของหลังคาได้ด้วยนะครับว่า จากหลังคาเนี่ย slope กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะเท่าไหร่ หาความกว้างของบ้านว่ากว้างจาก บ้านเนี่ยกว้างจากมุมซ้ายไปมุมขวาเนี่ยกว้างเท่าไหร่ สามารถนะครับคำนวณพื้นที่ นะคำนวณพื้นที่ ทั้ง แนวราบและแนวดิ่งได้ด้วย ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ สามารถคำนวณปริมาตรได้ด้วย สมมติว่าพี่มีพื้นที่พี่ต้องการจะเทปูนเทพื้น นะครับ ว่าต้องการ กี่คิวนะครับ พี่ก็สามารถคำนวณพื้นที่ได้ นะครับ สามารถสั่งจำนวนคิวได้เลยนะครับ ก็มีคำนวณพื้นที่คำนวณปริมาตร หาความสูง หาความกว้าง หา มุม slope ว่าหลังคาตรงนี้ slope กี่เปอร์เซ็นต์ คลองส่งน้ำ slope กี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถหาได้ นะครับ หาระยะทางราบ ได้นะครับ แนวตรงนะครับ ตัวอย่างนะหาแนวตรงไอตัวที่เป็นกองหินนะเห็นไหมครับ สังเกตที่เป็นตัวกองหิน เราจะวัดจากถนนเนี่ยไปยังพื้นตัวอาคารของเราเนี่ย ในทางราบเนี่ย มันคือระยะทางเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีกองหินบังอยู่ มันวัดไม่ได้ เขาก็เลย ยก ขึ้นไปวัดชั้น2แต่ว่ามันจะคำนวณหาชั้น1ให้เราอัตโนมัติเลย นะครับโดยหลักการของเครื่องระยะทางนะครับมันจะใช้หลักการคำนวณของไพทาโกรัส สูตรสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับมาใช้สูตรหลักสมการของไพทาโกรัสทั้งหมดเลยนะครับ มาดูโปรแกรม นะครับที่อยู่ในตัว เครื่องวัดระยะทางนะครับ Max Min นะครับก็คือเราสามารถที่จะหา ค่าระยะ ต่ำสุดและสูงสุดได้โดยกดฟังก์ชันของ Max Min นะฮะในตัว controller หรือในตัวของดิจิตอลเนี่ยมันจะมีคำสั่ง Max Min ให้ นะครับเราก็เลือกกดปุ่มขึ้นมาให้แล้วก็เลือกกด Max Min ได้ หาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดมันจะบอกแค่2ค่าเท่านั้นนะครับ พี่ยิงไปหลายจุดก็แล้วแต่พี่ยิงไป 5-6 จุดก็แล้วแต่ นะครับมันจะบอกแค่ระยะสั้นสุดแล้วก็ระยะยาวสุดให้ นะครับ ฟังก์ชันตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณพื้นที่ และการคำนวณปริมาตร นะครับคำนวณพื้นที่แนวราบ นะฮะคำนวณปริมาตรมันก็คำนวณให้เรานะครับมันข้อมูลจะออกมาเป็น m กำลังสองนะครับในพื้นที่ ถ้าเป็นปริมาตรก็จะเป็นm กำลังสามนะครับมาให้ใน ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีให้เรากดเลยนะครับ แล้วก็ในหน้าจอ display เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นเลยว่า เราใช้หมวดอะไรอยู่นะครับ ต่อมาก็เป็นพื้นที่เหมือนกันนะครับพื้นที่ในแนวดิ่ง นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกฟังก์ชันนี้ใช้ได้นะครับ หรือเป็นพื้นที่ผนังทั้งผนังอยากรู้ว่าผนังตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันของตัวนี้ได้นะครับเป็นคำนวณผนังต่อเนื่องได้ นะครับ ต่อมานะครับมีระบบวัดเอียงนะครับตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีบอก เวลาเราวางเครื่องไว้กับพื้นเนี่ยมันจะเป็นมุม0องศา พอเรากระดกเครื่องขึ้นไปเนี่ยมันจะบอกเป็นองค์มุมองศาที่ให้เราว่าองศาที่เกิดขึ้นเนี่ย จากการยกเครื่องขึ้นมาเนี่ย จากมุมศูนย์เนี่ยกี่องศานะครับมันจะมีบางรุ่นที่เป็น45องศาและก็บางรุ่น จะเป็น360องศา นะครับของเราได้ที่ส่งไปให้นะครับจะเป็นได้ทั้ง360องศา นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับเอาไป หาคำนวณหาว่าพื้นเอียงเท่าไหร่ นะครับมุมที่เราวัดมีกี่ มี slope กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถที่จะเอาไปแปรประยุกต์ใช้งานได้ นะครับ ต่อมา หาระยะทางราบเมื่อสักครู่เนี่ย ตัวเส้นสีแดงใหญ่ๆรูปด้านล่างนี่นะครับ ตัวนี้เราต้องการหาระยะแนวราบจากตัวเครื่องไปยังกำแพงบ้านแต่ตัวบ้านแต่มันติดกำแพงบ้าน นะครับ ตัวนี้เราก็เลยใช้ สมการตัวหาค่าระดับให้นะครับ โดยมันเราก็กระดกกล้องขึ้นไปชั้น2หรือตำแหน่งที่เราเห็น นะครับพอกดวัดเรียบร้อยเนี่ย มันจะคำนวณเป็นระยะราบให้เรา ทำไมมันถึงคำนวณเป็นระยะราบให้เราได้นะครับ มันจะไปอ้างอิงข้อด้านบนครับ ก็คือมันจะมีมุมให้ มันจะคำนวณมุมกับระยะให้เรา นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ มีฟังก์ชันวัดความสูงเมื่อสักครู่นี้ก็วัดความสูงของป้ายความสูงของต้นไม้ มีฟังก์ชันวัดแนว slope ของหลังคานะครับ ตัวนี้ก็สามารถแสดงได้ นะครับ สามารถวัดได้การวัด slope ของหลังคาเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถวัดได้ ทำเป็นโปรไฟล์ ก็สามารถวัดได้นะครับ มีลูกเล่นเยอะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันการทำงานนะครับ หาระยะความกว้าง นะครับ หาระยะความกว้าง จาก จุด นะครับ หาความกว้างของ ป้าย หาความกว้างของตัวอาคารนะครับ ใช้สูตรคำนวณของพีทาโกรัสทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะวัด3จุด อาจจะวัด2จุดก็ได้แล้วแต่นะครับ มีสูตรคำนวณให้เราเลย ต่อมาก็เป็น Stake out function ก็คือการกำหนดว่าจะเอาระยะทุกๆกี่เมตร ตัวนี้เราก็สามารถที่จะระบุลงไปในตัวเครื่องได้ว่าเอาจะให้มันวัดทุกๆ5เมตรอยู่ตรงไหนนะครับ พอถึง5เมตรมันก็จะร้อง5เมตรต่อไปก็จะร้องตัวนี้ก็สามารถ ทำงานได้นะครับ ก็ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัว controller ที่เป็น Android หรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ผ่านด้วยระบบบลูทูธนะครับ ในตัวของ Leica เขาก็จะมีตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถโหลดได้จาก Play Store ครับ โอเค ก็ในส่วนของ เบื้องต้น ของเครื่องวัดระยะทาง ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA